การเปลี่ยนแปลงของ TCAS 64 65 ไป TCAS 66 นะครับ รอบการคัดเลือกของ TCAS 64 65 จะเป็น 4 รอบนะครับ แต่ประกาศผล 5 ครั้งครับ มีรอบ Portfolio รอบโควตาแล้วก็รอบ Combined Admission ครับ จะเป็นรวม Admission 1 กับ Admission 2 ครับ แล้วก็รอบรับตรงครับ ส่วน ของ TCAS 66 นะครับ จะเป็น รูปแบบการคัดเลือกมี 4 รูปแบบนะครับ แล้วก็เหลือ 4 รอบครับ ก็เป็นรอบ Portfolio รอบโควตา รอบ Admission รอบรับตรงครับ แล้วก็มีการ เปลี่ยนรายวิชาสอบนะครับของจาก TCAS 6465 เป็น TCAS 66 นะครับ มีวัดความรู้พื้นฐาน ก็คือ B level กับวัดความรู้ขั้นสูงคือ A level ครับ 9 วิชาสามัญ แล้วมีความถนัดทั่วไปครับ TGAT แล้วมีความถนัดทางวิชาชีพ TPAT ครับ และคาดว่าในอนาคตน่าจะปรับปรุงให้ดีที่สุดครับ